ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนครับแฟนเพจช่องสมบ้านสมหวังชาแนลนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออีกแล้วครับกับบ้านสมหวังชาแนลที่อาสาพาพี่พาน้องมาเลาะเบิงงัวงามนะครับมื้อนี้ก็มาเบิงอยู่คอกพ่ออ๊อดนะครับ อยู่พิกัดกับบ้านเหล่าแดงตำบลเหล่าแดงอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีตามสัญญานะครับมื้อนี้ อ่าเพิ่นมีโอกาสนะครับสิเปิดราคางัวสองแม่สาวน้อยนะครับ อ่าจะเป็นจังไดนั้นมาพบพ่อครับเจ้าของขอบคุณก่อนครับ สวัสดีครับพ่ออ๊อดครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับอ่ารายละเอียดของงัวเดี๋ยวผมจะ เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะครับเนาะงัวเอาตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นสีแดง อ่าลักษณะของมันนี่สีแดงอ่าเข้มนะครับอ่าเป็นเม็ดข้าวเปลือกบ้านเฮานี่แหละครับ เม็ดข้าวเปลือกนะครับ ธรรมดา อ่าท้องกับมีสีขาวแน่นะครับ หน้านะครับ หน้า ถือว่าสวยนะครับหน้าสวยเป็นว่าหน้าสวยความสูง อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ งัวแม่สาวนี่ สาว นี่เป็นสาวท้องแรกนะครับ เพิ่นว่าผสมแล้วผสม ผสมได้จักเดือนกว่าพอ
ประมาณสามเดือน
อ่าผสมสามเดือนแล้วครับพอบ้านๆนะครับ พอบ้านเฮาเนี่ยพอบามันนะครับบ้านเฮานะครับ ผสมแล้วประมาณสามเดือนบ่มีใบมีหลอดนะครับ ผสมโตนะครับ ผสมโตครับพอพันธุ์บามันนะครับ เลือดลอยอยู่บ้านนะครับ อ่า เบิ่งคลิปนะครับ เป็นงัวชิป อ่าชิปกระชับครับชิปกระชับ นะครับ นี่เบิ่งลักษณะท้อง เบิ่งนมเพิ่นเบิ่งครับนมนี่มี มีสีเต้านะครับบ่มีติงนะครับบ่มีติงนมสีเต้ามาเบิ่งหลังเพิ่นครับ เบิ่งข้างหลัง อ่า เครื่องเครื่องแดงผ้าดำนะครับ เครื่องแดงผ้าดำอ่าโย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 อยากตื่นจังหน่อยครับงัวตื่นตื่นกิน อ่าอยู่อยู่ลูกอยู่อ่าอ่า อ่าเบิ่งหน้าในหน้าสวยนะครับงัวตัวนี้ อ่า เป็นลักษณะงัวลูกผสมบามันนะครับ ลูกผสมบามันเบิ่งทางนี้ครับเบิ่งนมนะครับ เบิ่งนมนมสวยนะครับสีเต้าจับเลี้ยงสวยงามนะครับ เบิ่งขาแข้งสวยนะครับ เล็บนี่สวย เล็บนางฟ้าเลยครับ เล็บสวยหางนี่ ถึงเล็บน้อยนะครับ หางนี่ยาวถึงเล็บน้อย นะครับ หางนะครับ ถึงเล็บน้อยงามนะครับ อ่าพอตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับหัวแม่นี่
ไอ้งัวน้อยเนี่ยก็เปิดราคาถูกๆครับ เปิดไว้สามสิบนะ
อ๋อตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นบาทครับสามสิบนะครับสามหมื่นบาทนาซื้อครับ คำว่านาซื้อคือแม่สาวทองแรกล่ะครับ ท้องน้ำนะครับท้องในสามเดือนนี่ครับเอาไปรุ่นเป็นตัวผู้ตัวแม่ไปรุ่นเอานะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนี่นะครับ นี่นะครับมา ถ้าสนใจนะครับก็มาต่อรองอยู่ขอเพิ่นหรือจะโทรก็ได้ครับ เบอร์โทรครับผมพร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองสองแปดเก้า
สองสองแปดเก้าเดี๋ยวผมจะลงในคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับกะมาเบิ่งอยู่ข้อก็ได้ครับอันนี้คือแม่แรกนะครับ แม่แรกอ่าถ้าสนใจเอาไปเบิ่งแม่ที่สองครับ แม่สาวน้อย ตัวนี้สูงขึ้นมาอีกครับ สูงความสูงเพิ่นนี่อยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับเนี่ยหูชิปนะครับมีชิปดำนะครับ หูนี่ ติดชิปดำเลยหูนะครับ อ่า หน้าสวย นะครับเชื่องเชื่องเชื่องมากงัวตัวนี้ สีแดงเข้มนะครับ เข้ม อ่าเข้มสีแดงเข้มครับชิปอ่าชิปสวยนะครับ ชิปสวยน้ำละไตนี่สวยแล้วครับ อ่าเบิ้งเล็บอ่าเล็บสวยคือกันครับเล็บสวยเล็บนางฟ้าเลยนะครับ หางสวยพวกหางสวยนะครับพ่วงหางนี่สวยมาก นะครับ มาเบิ้งด้านหลังนะครับ เพิ่น อ่าเครื่องดำนะครับ โบดเลยเครื่องดำโบด สวยงามนะครับ แม่สาวน้อยตัวนี้สวยเลยครับนี่ เบิ้ง ข้างหลังเพิ่น หางงามนะครับ หางเปงามเลยครับ อ่าสวยเชื่องเชื่องครับนาซื่อนาเอาไปเลี้ยงครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่ขายได้ครับงัวแม่นี่อ่า อ่าความสูงผมบอกไปแล้วครับร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับ สวยงามมากเชื่องมากนะครับงัวตัวนี้นาซื่อ อ่าอายุประมาณ
สองปี
อ่า
สองปีกว่าเนี่ยสองสองปีห้าเดือน
ประมาณสองปีนะครับสองปีห้าเดือนเพิ่นว่าครับคิดว่ารอผสมแล้วครับคิดว่ารอผสมแล้วงัวตัวนี้ใกล้จะได้ผสมนะครับ เอาไปกับไปใส่พอพันธุ์ดีๆเลยครับ เอาใส่พอพันธุ์ดังๆในยุคเลยครับ ลูกออกมาสิได้สวยงามเพราะว่าแม่เพิ่นสวยแล้วอ่ะพ่อตัวนี้เปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไปสามสิบคือกันครับ
อ๋อสามสิบคือกันครับโอ้น่าซื้อมากเลยครับ
เปิดราคาถูกๆไว้
งัวนี่มีแต่ราคาถูกๆนะครับงัวเพิ่นอ่าเบิ้งครับโอ้สวยเลยครับ เปิดไว้ สามสิบนะครับ ทวนเบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองสองแปดเก้า
สองสองแปดเก้าครับครับครับผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาต่อรองได้ครับต่อรองราคาได้ครับพอดหรือจะมาเบิ่งอยู่คอกก็ได้ครับพิกัดกับบ้านเหล่าแดงตำบลเหล่าแดงอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่แหละครับครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เพิ่นเปิดไปสองแม่สาวนี่แหละครับ แม่หนึ่ง แม่สาวรอผสม อีกแม่หนึ่งเป็นแม่สาวท้องสามเดือนแล้วครับ ราคาเท่ากันครับ ราคาเบามากราคาเกษตรกรสามหมื่นทั้งสองตัวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ แฟนคลับ แฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับ ที่ซอยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้มาถ่ายคลิปนะครับ บ้านสมหวังชาแนลเนี่ยครับก็ฝากไว้นะครับคลิปหน้าก็สิมาพบมาพ้อกันพาไปเบิ่งงัวงามอีกคือเก่าแหละครับครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ